สามีตัง เป็นการร้องส่งลูกเอิง ข้ามือเปล่าว่าเอาเงินไม่ลงทุนแต่ละเฟือง เพียงอยากร่วมขบวน เอาแต่ความคิดล้วนไปแลกเพียนเพียงแสวง สายก็แพงผู้ยังยาวบ่เล่าลงให้ลืมบาง
เจ้าแกฟังผู้หลานเด้ออ้ายเด้อ
ครั้งนี้การจำต้อง ลองภูมิตนให้พ้นอับวง แม่กับพ่อ ยังรอคงคอยตามหาอย่าว่าบุญ พี่ทุนไทยจงไปนะ บารมีให้ซอยคำทุกเศร้าคำยามลานี้ ของลาคีเหลือไปพัง จะผ่านพังอุดลา เอางานหนักเอางานเบาบาง ทั้งดวงใจ อย่าได้ บน ตั้งจดจ่ออย่ากังวลขันติทนสิซอยใด คำเพลงไทย จงแหวง คำแม่ เอ่ย คำเหมือน ย่ามาบิดาใส่ไล่เงินจำใจ ค่ากำปั้นของตอนส่งคืน ให้ลูกทนท่านหาอย่าห่วงน้ำแต่ท่านลินเด้อลูกเด้อ
ครับแม่ แม่น่ะบ่ต้องเป็นห่วงคำเหมือนดอกครับ ผมน่ะสิฟ้าวเก็บเงินเก็บทอง แล้วก็สิฟ้าวกลับมาหาพ่อกับแม่ครับ ดีแล้วลูกหลาน
หาเอ้ยนักกะซอยกันหาบหยาบกะซอยกันเดินคือจังพอสุวาเมียสุเวานั่นน่ะเด้อเฮ็ดเอาแนวใดนั่นน่ะเฮ็ดงานมันก็มีเมื่อยแน่หั่นน่ะอดสาเอา
ครับ
นักแน่
หยุด ซาเบา สร้างสองสามคนเป็นบ่ สู้สิเป็นโลกเป็นตาเลยสิเป็นสั่งขักสั่งแน่
เอาอีหางบ่พระจะแตดออกแม่มึงเนี่ย
น่ารัก
นี่แบบแท้กูนี่สั่ง
แม่พระมือสุดใจแม่
เออ
สุดใจแพ้ไงน้องแพ้ภาษามันอันคนถอย อย่าได้ปีนไปขึ้นเทียมในทองเป็นดินนะคะลูก สุดใจ สุดใจออกไปในเรานี่นะต้องน้ำใจชนะกันไว้แม่ชื่นใจได้นะคะลูก
รับรองว่าสุดใจลูกแม่นี่สิบ่เฮ็ดให้แม่ผิดหวังโดยเด็ดขาด จะนำชัยชนะมาฝากแม่ก่อนที่สุดใจสิไปนี่ป้าแม่ฟ้ากไปเตรียมสิ่งเตรียมของจะพร้อมออกเดินทางบ่ครับ
ไปค่ะลูกไปค่ะ
แม่
เอาลูกหลานไป
ฉันขออื่นได้ไหม
พอยัง
ขอเต้ยได้ไหม